คุณผู้ชมคะตี 2ที่ผ่านมาที่สุราษฎร์ค่ะหนุ่มสาวคู่หนึ่งกำลังขับรถกลับบ้านแต่สิ่งที่เห็นอยู่ด้านหน้าเนี่ยทำเอาต้องกรี๊ดเขาเห็นอะไรเดี๋ยวลองไปดูนะคะ
ถ่ายเริ่มถ่ายยัง
ไหนถ่ายแล้วไม่เห็น
นั่นไง
ไหน
ซูมมาเลย
โอ้ พี่ถ่ายนี่ก็กลัว
เหี้ยจระเข้
ใช่ไหมหรือตุ๊กตา
ไม่ตัวจริงขยับลูกกระเดือกอยู่
แจ้ง
ภาพมันอาจจะไกลหน่อยตอนแรกถ้าใครได้เห็นคลิปนี้ก็อาจจะเอ๊ะมองไกลๆตัวอะไรกันแน่ตัวเงินตัวทองหรือเปล่าไม่ใช่นะคะจระเข้
อา จระเข้เหรอครับ
คำถามคือแล้วอุ้ยจระเข้มาอยู่กลางถนนแบบนี้ได้ยังไงนะคะ
โอ้โฮ
สุดท้ายจระเข้ตัวนี้ถูกจับแล้วนะคะ
ครับ
นายณัฐพงษ์สมสนองอาสาสมัครกู้ภัยมูลนิธิกุศลสงเคราะห์เกาะสมุยนี่ค่ะ โดนจับแบบนี้เขาบอกว่าตี
โอ้โฮ
2ได้รับแจ้งจากคนถ่ายคลิปนั่นแหละว่ากำลังขับรถเข้าไปในซอยเขาพระอำเภอเกาะสมุยจังหวัดสุราษฎร์ธานีแล้วจระเข้มาจากไหนก็ไม่รู้
ครับ
ขวางถนนเอาไว้เลยนะคะมันเดินออกมามาอยู่กลางถนนแล้วมันไม่ขยับมันนิ่งอยู่แบบนั้นก็แจ้งกู้ภัยให้ไปช่วยจับนะคะกู้ภัยบอกว่าตอนแรกก็ไม่เชื่อนะ แต่ผู้ประสบเหตุที่อยู่ในรถสองคนนี้เขาส่งรูปไปให้ดูกู้ภัยก็ตกใจกู้ภัยบอกว่าผมก็ยังไม่เคยช่วยกันจับจระเข้มาก่อนนะแต่คนขอความช่วยเหลือมาก็ต้องไปช่วยแหละ พอไปถึงเนี่ยนะคะจระเข้มันคลานไปแอบอยู่แถวแถวพุ่มไม้ข้างทาง แต่ว่าใช้เวลาแป๊บเดียวนะคะ10 นาทีก็จับได้คือกู้ภัยเขาบอกว่าจระเข้ตัวนี้มันดูไม่ค่อยดุร้ายเท่าไหร่แล้วตัวมันอาจจะไม่ได้ใหญ่มากก็เลยเชื่อว่าอาจจะเป็นจระเข้ที่มีคนเลี้ยงเอาไว้แล้วก็หลุดมาค่ะ
ก็ใช้เวลาประมาณ เกือบ10 นาทีครับผมเพราะว่าก็ยากเหมือนกันครับ
ท่าทางดุร้ายไหม
ก็ตอนแรกที่เข้าไปก็ ไม่แสดงอาการดุร้ายนะครับแต่ช่วงตอนที่จับก็มีบ้างครับ
ในเกาะสมุยที่ผ่านมาเราเคยออกทำการจับจระเข้ไหมครับ
ไม่เคยครับไม่เคยครับผมเป็นครั้งแรกครับ
ไม่เคยนี่เป็นครั้งแรกเลย แล้วคนที่แจ้งว่าเขาเกิดอาการหลอนเมื่อคืน
ก็ที่โทรเข้ามาเมื่อคืนก็มีอาการตกใจนะครับเพราะเขาก็ไม่เคยเจอเหมือนกันครับกู้ภัยก็ยังไม่เคยเจอครับ
คนที่เจอเนี่ยเห็นมันคลานขึ้นมาบนถนนเลย
บนถนนครับเจอบนถนนเลย
ทางอาสาสมัครกู้ภัยก็นำจระเข้ตัวนี้นะคะไปไว้ที่ศูนย์มูลนิธิกู้ภัยกุศลสงเคราะห์เกาะสมุยประสานเจ้าหน้าที่ประมงอำเภอเกาะสมุยสืบหาเจ้าของเพื่อมารับกลับไปดูแลต่อนะคะความยาวประมาณเมตรหนึ่งเมตรกว่าๆน้ำหนัก40กิโลกรัมได้นะคะสำหรับจระเข้ตัวนี้
ครับ หลุดแล้วเดินมาบนถนนเลยนะฮะ
ใช่ค่ะแล้วก็ยืนขวางอยู่แบบนั้นเลยค่ะ
โชคดีไม่ถูกรถทับเอาแต่ท่านผู้ชมครับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น